อู้นั่นน่าจะเจ็บน่าดูและตอนนี้ทีมฟ้ากำลังโดนทีมแดงตบจนไม่เหลือขี้เลย
ทีมกระจอก
ไอ้ทีมโง่ๆ support ควายควายปากกระจอกถ้ามึงเล่นได้แค่นี้ก็ไปเล่นแต่งตัวกับแม่ไม่ปลา อู้และทีนี้ทีมฟ้าก็ตายกันหมดเลย แต่เดี๋ยวก่อนดูเหมือนจะยังเหลือริกเตอร์ support ของทีมสีฟ้าเขาจะสามารถกันบ้านไม่ให้โดนทุบแตกได้หรือไม่ อ่าฮะทีมแกตายหมดแล้วริกเตอร์ยอมแพ้ซะไม่งั้นศพของแกจะไม่เหลือแม้แต่ซากครับ แกทำอะไรน่ะ แป๊บ โอเคพร้อมแล้วจ้วงมาได้เลยหมายความว่าไงเดี๋ยวนี่นายกำลังโยนเกมเหรอเนี่ย
ไม่รู้หรอก
ก็แย่ละนายทำแบบนั้นไม่ได้นะนั่นโคตร toxic เลย
แล้วนายคิดว่าฉันสนไหมล่ะ
อ่านายมีปัญหา เฮ้ยถ้ามีอะไรอยากจะระบายก็บอกกันได้นะเพื่อน
ก็ไม่เท่าไหร่หรอก
อ่าโอเคโอเคฉันเข้าใจ เฮ้ยจบเกมนี้ไปหาอะไรดื่มไหมล่ะเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
อืมก็ได้
อ่าได้เลยนัดแป๊บหนึ่งนะ เอาละตีบ้านให้แตกไปเลย อ๋อใช่ฉันชื่อว่าเรียวมะ ฉันจะบอกอะไรให้นะเพื่อนฉันติดตามนายฉันดูนายเล่นมาตลอดนายคือริกเตอร์ยอดนักฆ่าปีศาจนายเล่นเกมนี้มาเป็นร้อยรอบได้เป็นผู้เล่นดีเด่นมาเกือบจะทุกตา แล้วทำไมถึงยอมแพ้ง่ายๆแบบนี้ล่ะเพื่อน
มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกเพียงแค่ฉันคิดว่าฉันน่าจะพอกับไอ้เกมนี้แล้วล่ะ
ทำไมเกมมันไม่สนุกเหรอ
เอาเป็นว่าฉันไม่ค่อยชอบสภาพสังคมของคนที่เล่นเกมนี้นิดหน่อย ความจริงก็เกลียดมากๆเลยแหละ
เอ่ออันนี้ฉันพอจะเข้าใจพวกสันดานเสียมันค่อนข้างที่จะเยอะในเกมนี้แต่ก็นะเกมมันมีการบันทึกผลแพ้ชนะแถมยังมีเรื่องของเงินรางวัลด้วยฉันก็เลยไม่ค่อยประหลาดใจว่าทำไมคนถึงซีเรียสกับเกมนี้ขนาดนั้น
แล้วเกมนี้มันต้องซีเรียสขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ถ้านายจะเอาแต้มสวยๆไปจีบสาวหรือต้องใช้เงินจริงๆก็น่าจะซีเรียสอยู่แหละ แน่นอนพรุ่งนี้ผมชนะแน่นอนได้โปรดจะเอาลูกชายผมไปขายเลยได้โปรด เฮ้ยริกถ้านายไม่ชอบที่จะโดนด่านายสนใจมาเข้าทีมใช่ไหมล่ะฉันกับเพื่อนอีกสามคนกะว่าจะตั้งทีมใหม่เพื่อมาเล่นกันเอาสนุกเฉยๆเราก็แค่อยากเล่นเกมคลายเครียดเหมือนกันไม่ได้อยากจะเอาชัยชนะอะไรหรอกถ้ามีนายมาเล่น support ทีมเราก็มีครบห้าพอดี
มันก็น่าสนใจดีนะเพื่อนแต่ เพื่อนนายจะว่ายังไงบ้างล่ะ
ฆ่าให้หมดฆ่าไม่ ไอโย อ่าได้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 มาหลอกจะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ เอ้ทุกคนทีมของมาหลอกครบห้าคนแล้วเดี๋ยวมาหลอกจะได้เล่น อาร์ โอ วี แล้ว โชคดีนะมาหลอก
เป็นกำลังใจให้นะมาหลอก
ขอบใจมากทิมมี่ เอลสูนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่แกหักหลังฉันไอ้สารเลวสถุน ได้
โทษทีส้วมตันใช้ไอ้นี่ไปก่อนละกัน
โอเคริกฉันอยากจะให้นายรู้จักกับมากังกายอดนักเวทของเราเอง
เฮ้ยอยากดูเวทมนต์ไหมล่ะ อ้าเฮียสงสัยทิ้งไว้ในหมวกนานเกินไปหน่อย <laughs> ฉันเลยบอกเธอไปว่าแกไม่มีสิทธิ์มาสั่งฉันอีกแก <laughs> และหลังจากนั้นเธอก็ให้ฉันนอนนอกบ้านกับหมา
อ่านั่นแย่เฮ้ยยินดีที่ได้รู้จักพวกนายทุกคนจริงๆนะแต่คิดว่าเราน่าจะมาคุยกันเรื่องแผนสำหรับวันพรุ่งนี้ไหมพอดีฉันเพิ่งเข้ามาใหม่อาจจะยังไม่รู้วิธีการเล่นของพวกนายเลยกลัวว่าจะทำให้ทีมแพ้น่ะ
น่าอย่าไปซีเรียสมากเลยริกเตอร์วันนี้เราก็เหนื่อยมามากแล้วพักให้สบายดีกว่าอ่าใช่ฉันปั๊มส้วมมาทั้งวันเลยครองโลกมันน่าเบื่อ และไหนๆเราก็อยู่พร้อมหน้าแล้วอย่างนี้ต้องฉลองให้สนุกซิ อ่าเอลสูไอทุเรศ
และเราก็ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่การประลอง rov ประจำวันนี้
และหลังจากนั้นเธอก็ไม่คุยกับฉันอีกเลย อ่าอย่าไปสนใจเลยวันนี้เรามาเล่นเกมจะไปเครียดทำไมถูกไหมล่ะ ไปเอาชัยชนะมาเดี๋ยวนี้ อู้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  พวกโรคจิต
โอเคริกเดี๋ยวฉันจะเล่นตำแหน่งป่าเองเดี๋ยวฉันจะรีบไปเก็บเลเวลแล้วมาช่วยพวกนายให้เร็วที่สุดนะ อ่าโอเคเอาละเพื่อนเดี๋ยวเรารีบไปประจำตำแหน่งตัวเองแล้วถ้าเกิดใครมีปัญหาอะไรก็อย่า
เป็นก่อนได้เปรียบไว้ไอ้พวกทุเรศจ้า
ตายหมดเลย